สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพ้อกับช่างยงนะครับ ในแนวทางหวยลาวของเรานะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ 8 นะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางวันที่ 5 นะครับเนาะ ที่ผมได้ให้ไปนะครับเนาะ นี่ผมไปแบบเร็วๆ เนาะครับ วันที่ 5 ผมให้ไป 210 เนาะครับเนาะ ผมหลงลบกระดานเนาะครับเนาะ ถ้าผมจำบ่ผิดน่าสิเข้า 22 เนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็ท่านผู้ใดตามก็น่าจะได้เนาะครับเนาะ ก็ต่อไปเนาะครับ เป็นแนวทางวันที่ 8 เนาะครับเนาะ วันที่ 8 วันที่ 8 ผม 241 เนาะครับเนาะ 241 ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับเนาะ วันจันทร์ส่วนมากมันจะมาอยู่ทางหน้านะครับเนาะ วันจันทร์ แต่ถ้ามันมา มันก็จะมาตรงโตเลยนะครับเนาะ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้มันจะเข้าบ่ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมันเข้าสามมื้อต่อเนาะครับเนาะ สามมื้อติดกันเลยนะครับ 24 21 41 เนาะครับเนาะ 24 21 48 แล้วก็มี 52 นะครับเนาะ 52 50 นะครับเนาะ สำหรับสามตัวก็มี 241 นะครับ 241 แล้วก็ 241 241 240 24 แล้วก็สี่โต มี 2524 ผมเอา 0524 เนาะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ผมไปเร็วๆ นะครับมื้อนี้ แต่ก็อย่าลืม 210 นำเนาะครับเนาะ มันบางทีมันก็ออกมาย้อนหลังเนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดแน่เนาะ ก็เดี๋ยวมื้อแลงเราไปลุ้นกันเนาะครับเนาะ มื้อแลงเราไปลุ้นกัน สำหรับเลขสี่ตัวผมก็คือ 0524 เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้อแลงว่ามันสิมาบ่เนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาทำได้มาตอน 3 มื้อเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิจบคลิปประมาณนี้เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมโชคดี โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวย ทุกๆ ท่านเลยเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ